สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนและผู้ปกครองนะคะ วันนี้นะคะคุณครูเปนะคะจะมาสอนใบงานศิลปะนะคะ ให้เด็กๆเตรียมใบงานศิลปะใบนี้ไว้นะคะ ซึ่งใบงานศิลปะวันนี้นะคะ คุณครูจะชวนเด็กๆนะคะ มาประดิษฐ์หมวกเฟนซีนะคะ ที่สำหรับใส่ไว้ในฤดูร้อนนะคะ ให้เด็กๆดูขั้นตอนการทำให้ดีๆนะคะ เด็กๆตั้งใจฟังคุณครูนะ ขั้นตอนที่1นะคะ ให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามเลยนะคะ ที่ใบงานของเรานะคะ ส่วนขั้นตอนที่2ให้เด็กๆตัดกระดาษแข็งนะคะ ให้เป็นเส้นแบบนี้นะคะ ให้หนาประมาณ1นิ้วนะคะ ส่วนขั้นตอนที่3ให้เด็กๆม้วนนะคะ กระดาษตรงนี้นะคะ กระดาษแข็งนี้วัดให้เท่ากับศีรษะของเด็กๆนะคะ แล้วติดให้เป็นวงกลม ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ คือการตัดกระดาษตรงนี้ที่เราวาดเสร็จแล้วมาติดลงนี้นะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่เราใช้วันนี้กันนะคะ แล้วคุณครูจะสาธิตให้ดูนะคะ อุปกรณ์ที่เราใช้ในวันนี้นะคะ ก็คือใบงานใบนี้เลยค่ะ ใบแรก ต่อไปก็คือกาว แล้วก็กรรไกร แล้วก็สีเทียนนะคะ หรือว่าที่บ้านเด็กๆมีสีไม้เด็กๆสามารถใช้สีไม้ได้เลยนะคะ เมื่อเด็กๆมีใบงานใบนี้แล้วนะคะ เด็กๆระบายสีนะคะ ให้สวยงามเลยค่ะเด็กๆอยากได้หมวกสีไหนให้เด็กๆระบายสีตามนั้นเลย อันนี้คุณครูได้ระบายมาแล้วนะคะ เด็กๆสามารถระบายตามจินตนาการของเด็กๆได้เลยนะคะ ถ้าเด็กๆอยากระบายสีส้มก่อน ชมพูแดงเขียวได้หมดเลยนะคะ สีสุดท้ายคุณครูเหลืออยู่หนึ่งช่องคุณครูอยากได้สีน้ำเงิน คุณครูก็จะระบายสีน้ำเงินลงไป เด็กๆอยากได้สีไหนเด็กๆระบายสีตามที่เด็กๆชอบเลยนะคะ เด็กๆระบายให้สวยกว่าที่คุณครูระบายอีกนะ แบบนี้เรียบร้อยหมวกของเราก็จะมีสีสันที่สวยงามใช่ไหมคะ นี่ เมื่อคุณครูได้หมวกที่มีสีสันสวยงามแบบนี้แล้ว คุณครูก็ทำยังไงคะตัดเลยค่ะ เด็กๆให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยตัดก็ได้ถ้าเด็กๆไม่สามารถตัดเองได้นะหรือถ้าที่บ้านเด็กๆมีกรรไกรอันเล็กๆเด็กๆสามารถตัดเองได้แต่ว่าต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยดูด้วยนะคะ เด็กๆก็ตัดหมวก ของเราออกมา เมื่อตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้หมวกออกมาเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วให้เด็กๆทำยังไงต่อดูนะได้หมวกนี้แล้วนะเด็กๆวางไว้ก่อนนะคะเด็กๆนำกระดาษที่ตัดเป็นเส้นไว้นะคะวัดรอบศีรษะนะคะ นี่ เมื่อได้ขนาดตามที่ต้องการแล้วนะคะให้เด็กๆทากาวนะคะ หรือถ้าที่บ้านนะคะคุณพ่อคุณแม่มีแม็กนะคะเด็กๆสามารถใช้แม็กได้เลยนะคะเพราะว่าเป็นกระดาษแข็งจะติดยากนิดนึง ก็จะได้วงกลมแบบนี้นะคะแล้วให้เด็กๆนำหมวกปีกหมวกตรงนี้ที่เราตัดไว้นะคะ ทากาวให้เด็กพับตรงนี้จะมีเส้นรอยอยู่นะเด็กๆพับรอยนี้ขึ้นมา เด็กๆก็จะได้เป็นแบบนี้เห็นไหมคะ แล้วให้เด็กๆทากาวด้านปีกข้างหลังตรงนี้นะคะ ทากาวนี้ง่ายมากนะคะเด็กๆสามารถทำเองได้นะคะไม่ต้องรบกวนคุณพ่อคุณแม่นะ เมื่อเด็กๆทากาวเสร็จแล้วนะคะเด็กๆก็ติดปีกหมวกของเราลงไปใน วงกลมกระดาษแข็งของเราได้เลยนะคะที่เราได้วัดขนาดศีรษะไว้แล้ว นี่ แล้วเด็กๆก็จะได้หมวกเฟนซีแบบนี้เห็นไหมคะสำหรับใส่ในฤดูร้อนนะคะเอาไว้เล่นที่บ้านเล่นบทบาทสมมุติกับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าเพื่อนๆได้นะคะ แบบนี้เรียบร้อยแล้ว นี่เด็กก็ใส่เล่นได้นะคะกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ เรียบร้อยแล้วเด็กๆชอบไหมคะถ้าเด็กๆชอบนะคะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าคุณครูจะมีใบงานศิลปะอื่นเพิ่มเติมมาสอนเด็กๆอีกนะคะวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ